สวัสดีครับ จากณัฐนะครับ วันนี้อยู่กับรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ มาแนะนำเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที รถปี หกสาม นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาท ราคาคุ้มๆเลยนะครับ คันนี้รถสวยสีเดิมนะครับ มาดูเลี่ยมๆเลยนะครับ อ่า ใช้งานก็อยู่ที่ สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับ ไมล์อาจจะสูงครับ แต่ตัวรถถือว่าสีสวยเดิม ไม่ซีดเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับ ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ รถก็จะมีคราบน้ำครับ คราบด่างๆนิดนึงครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวล้างออกหรือเคลือบให้นะครับ ก็สามารถเอาออกได้นะครับ อ่ะ ใช้งานนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงครับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ยางหลังประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกับอุปกรณ์ สอง ชิ้นครับ ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพรวน ดี เอช สองสองห้า อี Heavy Plus นะครับ ผานสีสวยครับ รถถือว่าเดิมๆนะครับ มีรอยเปลี่ยนซีลนะครับ ล้อหลังซ้ายขวาและเรียบร้อยนะครับ รถถือว่าสวยระบบพร้อมใช้ เดี๋ยววันนี้ให้พี่ซี่ครับ ทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน ใครที่สนใจรถสวยๆ สภาพพร้อมใช้สำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นรถเดิมๆครับ ตัวนี้ผมถือว่ารถเลี่ยมๆนะครับ ราคาถือว่าไม่แรงนะครับ ราคาถือว่าไม่แรงนะครับสำหรับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นรถที่เหมาะใช้ในครัวเรือนครับ ใช้ในไร่ในนาในสวนนะครับ หรือทำไร่มันสำปะหลังตัดหญ้าครับ ตัวนี้เหมาะเลยนะครับ ระบบจะเป็น แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น สาม สูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อ่า เป็นเกียร์ shuttle ครับ เราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับ ระบบ สองเพลา โฟร์วิว นะครับ ใช้งานได้ปกติ รถถือว่าแห้งดีเลี่ยมดีนะครับ ระบบถือว่าพร้อมใช้นะครับ อ่า วันนี้มารีวิวหน้างานจริงให้กับ พี่ๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่ได้รับชมกันนะครับ ใครที่หารถมือสองสภาพดีๆ เดิมๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่งผมก็แนะนำเป็นคันนี้นะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพไม่ได้ทำสีนะครับ รถสวยๆ รถเดิมๆเลยนะครับ เสียงเครื่องเกียร์แน่นๆนะครับ ควันไม่ไหลด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์เรานะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เกียร์เข้าง่ายครับ นิ่มๆนะครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ไม่หอนนะครับ ไม่มีเสียงเฟืองนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมเช็คสลักคันใบมีดให้นะครับ ที่มันหลวมก้งเก้งก้งเก้งนี่เดี๋ยวผมทำให้นะครับ ปั๊มดีนะครับ ใบมีดต่างๆขึ้นไวนะครับ ปั่นเลย โอเค ไมล์ชั่วโมงขึ้นปกตินะครับ ความร้อนปกตินะครับ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ เดิมๆ คิว ซี เดิมๆนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์นะครับ อ่า เปิดขึ้นแล้วนะครับ อ่า เกือบไม่ขึ้น เกือบไม่ได้เช็คดูเครื่อง อ่า ดูน้ำมาน้ำนะ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอครับเดิมๆสวยๆนะครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ รถสวยๆสีเดิมๆนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สภาพสวยๆแบบนี้ราคาเพียง สามแสนหกหมื่น บาท ขายเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ไม่มีผ่อนดาวน์นะครับ เราไม่มีลิสซิ่งจัดนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ รถสวยสภาพเดิมที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ รถตัวนี้ก็ถือว่าสภาพเลี่ยมๆเกรด A นะครับใช้งานก็ถือว่าสมมาพาควรครับกับชั่วโมงนะครับ เราไม่ได้ดึงไมค์ไม่ได้กอไมค์นะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ ใครสนใจมาดูรถได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีขอบคุณครับ